ค่ะ สวยด้วยค่ะบ้านใหม่ด้วยด้วยค่ะ
อ่า
บ้านใหม่ด้วยอุ้ยรู้เรื่องด้วยเนี่ยบ้านใหม่ด้วย โอ้โหขอบคุณมากมากเลยแต่ว่าพี่แอนจะให้นั่งก่อนนิดนึงได้ไหมนั่งก่อนได้ ฮะ เดี๋ยวร้องให้แน่นอนแต่ว่านั่งก่อนได้ไหมกินน้ำกินน้ำได้
อ่าพักเบรกพักเบรกก่อนเออ
อ้าว
เออ
โอเค
ฮะ เดี๋ยว แหม
อย่าแสดงเจตนารมณ์ตัวเองออกมาเราเป็นศิลปินแล้วเนี่ย
เก็บไว้
แหม อ๋อก็น้องเหนื่อยเสียงปรบมือให้กับทีมงานแดนเซอร์สาวสวยหน่อยค่ะอาจจะวุ่นวายหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะเราไม่เน้นจอยค่ะอาจจะไม่ได้เน้นมีสาระสักเท่าไหร่นะคะค่ะ ผลงานเพลงนี้เป็นผลงานเพลงพิเศษจากรายการ Song Rider ค่ะทางช่อง